คุณภาพในการทีทเองคือกำจัดพวกโลหะหนักหรือแบคทีเรียในระบบเนี่ยเราจะถือว่าเป็น 100% ครับผมก็ชัยนิยมพลดอนนะครับ จากบริษัท GM Automation ตำแหน่งปัจจุบันก็คือประธานกรรมการบริษัท GM นะครับบริษัทของเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ ดีไซน์ออกแบบเครื่องจักรหลักๆที่เกี่ยวกับ สนามแม่เหล็กนะครับหรือ Magnetic Field ที่เรามาทำ apply ในการใช้งานเป็น Product ที่เป็น Induction Heating เป็น Magnetizing และประเภท Demagnetize ความเชี่ยวชาญที่ทำมาในตรงนี้ก็เป็น 15 ปี ถึงปัจจุบันนี้ตอนนี้เราได้พัฒนา ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งได้ร่วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณลาดกระบัง นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้ทำเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยีพลาสมาโดยใช้หลักการของสนามไฟฟ้าพลาสมาทรีทเมนต์เพื่อใช้สำหรับในการบำบัดน้ำเสียนะครับเรามองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้ระดับมลภาวะทางน้ำของชุมชนเองนะครับน้ำเสียจากการเกษตรน้ำเสียจาก เมืองนะครับอีกส่วนหนึ่งเราน้ำเสียจากภาคอุตสาหกรรมในส่วนภาคทั้งสองภาคนี้ก็คือจะมีปมเป็นข้อด้อยของที่เราจะไปแข่งขันในด้านเศรษฐศาสตร์ นะครับไม่ว่าเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรมเองก็จะมีจุดนี้อยู่แต่ของเราพอดีเราเดินมาในสายที่เป็น อุตสาหกรรมนะครับก็เลยเราจะมองเห็นคือการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็คือบริษัทลูกค้าเราส่วนมากก็จะ มีนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับ policy ของเขาคือไปทางด้าน CBAM นะครับก็คือเกี่ยวกับการลงทุนที่มันไม่มีมลภาวะไม่มี ของเสีย นะครับซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกี่ยวกับการกีดกันทางการค้ากำแพงภาษีเรื่องพวกกรีนบอนด์อีกทีหนึ่งนะครับ ในลักษณะที่เราพัฒนาต่อนี้เราคิดว่าเราจะตอบโจทย์ของลูกค้าตรงนี้ได้นะครับเราก็เลยมา เห็นโอกาสตรงนี้เราก็เลยได้พัฒนาเครื่องนี้มาเพื่อแก้ปัญหาให้กับลูกค้าที่จะใช้ในทั้งในประเทศและที่ส่งออกนะครับก็ในส่วนที่มันเป็นการพัฒนาต่อยอดก็น่าจะประมาณนี้ครับจุดเด่นของการทีทน้ำด้วยระบบพลาสมานะครับก็ของเครื่องนี้เองก็คือคุณภาพในการทีทเองคือกำจัดพวกโลหะหนักหรือแบคทีเรียในระบบเนี่ยเราจะถือว่าเป็น 100% ต่อมาอีกก็คือ สภาวะที่เรากำจัดได้ขนาดนั้นเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับก็คือเราจะเรียกว่า zero chemical นะครับคือไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับอีกต่อมาก็คือ มันเป็นการที่ ประหยัดพลังงาน นะหัวใจสำคัญที่สุดสภาพปัจจุบันนี้ที่เราหาพื้นที่ในการติดตั้งหรือทำการ สถานีบำบัดไม่ได้คือพื้นที่เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเหมาะเพราะว่ามันใช้พื้นที่แค่ ไม่ถึง 0.5% ของระบบที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ถ้าเทียบกับ wetland หรือเทียบกับ เป็นทศนิยมนะครับถ้าเป็นของ wetland นะครับแต่ถ้าเป็นเทียบกับพวกเติมอากาศนะครับนี่ก็จะ หรือก็จะอยู่ประมาณสัก 5% ถึง 3% ของพื้นที่ที่จะใช้ในลักษณะเทียบกับระบบพลาสมาที่มีใช้ตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวลิตพุ่มพวง ปัจจุบันนะครับเป็น Mechanical Design นะครับของบริษัท GM Automation จำกัดครับ ในส่วนของผมก็ดูแลใน ส่วนของโปรเจกต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ด้าน Industrial งาน R&D หรือว่างาน Education นะครับ ก็หลักๆจะทำหน้าที่ ดีไซน์เครื่องจักรตามแบบของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนแล้วก็ดีไซน์ ก็จุดเด่นของเครื่องเรานะครับ เราใช้เทคโนโลยีของพลาสมาครับ แล้วก็ 2 ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งครับ จากระบบเดิม 95-97% 3. ประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา 75-80% 4. การบำบัดน้ำเสียด้วยพลาสมา เป็นเทคโนโลยีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ไม่ก่อมลพิษ แล้วก็ไม่มีสารเคมีตกค้างครับ แล้วก็ 5. มีประสิทธิภาพในการกำจัดโลหะหนัก ซึ่งกำจัดออกจากน้ำ 99% 6. มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย 90-98% ครับ และ 7. สามารถรีโมทผ่านระบบ IoT โดยใช้มือถือหรือว่าแท็บเล็ต ใช้ในการสั่งการทำงานของเครื่องได้โดยตรงครับ ข้อดีของในการใช้รีโมทนะครับ ในการสั่งการทำงานของเครื่องกรณีที่ว่าเครื่องถูกติดตั้งอยู่ บริเวณที่ไกลจากพื้นที่ห้อง operation นะครับ ก็เราสามารถ สั่ง on จากตัว iPad ได้โดยตรงครับ โดยไม่ต้องไป on ที่หน้าตู้ให้เสียเวลาครับ เทคโนโลยีที่เลือกใช้กับพลาสมาครับ ก็คือ เราเลือกใช้เป็น cold plasma ครับ ซึ่งมีจุดเด่นคือ 1. มีความปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อมสูง ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารเคมีตกค้าง 2. ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานเมื่อเทียบกับระบบเดิม Wasteland นะครับ หรือแบบระบบเติมอากาศ 3. ประหยัดพลังงาน และประหยัดเวลามากกว่าระบบเติมอากาศครับ 4. ค่าบำรุงรักษาในการ maintenance นะครับจะน้อยกว่า Cold Plasma ก็คือตรงตัวนะครับก็คือพลาสมาเย็นครับ ซึ่งไม่ใช่พลาสมาร้อนเหมือนพลาสมาที่ตัดเหล็กอะไรอย่างเงี้ยครับคือพลาสมาเย็นนี้อุณหภูมิจะไม่สูงมากครับในการทำงานของเครื่องนะครับก็คือ เมื่อระบบทั้ง 5 ส่วนของเครื่อง พร้อมใช้งานแล้วเครื่องจะโชว์สถานะ Ready ครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม On Plasma จากตัว HMI หรือว่าจากมือถือ iPad ก็ได้ครับ จากนั้น ตัวปั๊มก็จะทำการดูดน้ำเสียนะครับเข้ามายังตัวเครื่อง แล้วก็ผ่านพลาสมาโมดูลซึ่งพลาสมาโมดูลเนี่ยก็จะติดตั้งตัว electron nozzle นะครับซึ่งจะมีอยู่ 6 หัว ตัวหลอดพลาสมาโมดูลเนี่ย จะเป็น ทางผ่านของน้ำนะครับเมื่อน้ำไหลผ่านก็จะเกิดอิเล็กตรอน เข้าที่กับตัวน้ำครับ แล้วก็ ทำให้ เกิดปฏิกิริยา ionization และ excitation ครับ กระบวนการนี้เองทำให้ เกิดผลิตภัณฑ์ ROS หรือว่า Reactive Oxygen Species ครับ ซึ่งเป็นอนุมูลอิสระจะไปทำปฏิกิริยากับพวก สารเคมีโลหะหนัก แล้วก็เชื้อแบคทีเรียนะครับให้สลายไป โดยไม่ต้องใช้สารเคมีครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพ็ญเพชรพลอยรักวงศ์นะคะ จากบริษัท GM Automation จำกัดค่ะ ตำแหน่ง R&D ตอนนี้นะคะ เครื่องพลาสมาของเรานะคะ ที่เป็นเครื่องต้นแบบมีอยู่ 2 เครื่องนะคะ ก็คือเครื่องแรกก็จะเป็นเครื่องที่ทำร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะคะเป็น พลาสมาที่ใช้ในเครื่องกอฟันนะคะ ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ผลที่ได้นะคะ เราก็เอาไปเข้าห้องแลบอยู่ที่ 3 ที่นะคะ ที่แรกก็คือห้องแลบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ห้องแลบที่ 2 ก็จะเป็นของเอกชน แล้วก็ห้องแลบที่ 3 ก็จะเป็นของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ซึ่งผลก็ออกมาตรงตามมาตรฐานที่กำหนดค่ะ เครื่องบำบัดน้ำเสียนะคะ สามารถเอาไปใช้ใน โรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชุมชนที่จะเป็นอำเภอหรือว่าจังหวัด ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ในโรงพยาบาล หรือจะเป็นโรงแรมหรือคอนโดก็ได้ค่ะ ในเมื่อก่อนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการบำบัดน้ำเสียของประเทศไทยเนี่ยจะใช้ แบบเวสต์แลนด์ก็คือเป็นบ่อพัก ซึ่งมันจะใช้พื้นที่ขนาดกว้าง แล้วก็ อาจจะทำให้มีกลิ่นเหม็นเกิดขึ้น ใช้ในแหล่งใกล้ๆชุมชนอาจจะไม่ค่อยได้นะคะ ต้องไปไกลในแหล่งชุมชน แต่เครื่องพลาสมาบำบัดน้ำเสียของเราเนี่ยใช้พื้นที่น้อยค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่น ตัวเครื่องพลาสมาบำบัดน้ำเสียนะคะก็ใช้งานง่าย สามารถใช้คนในการ control แค่1คนก็ได้ค่ะ product พลาสมาบำบัดน้ำเสียของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 โมเดล ก็คือโมเดล L ก็จะเหมาะสำหรับ พื้นที่ขนาดเล็ก ใช้ในพวกโรงงานอุตสาหกรรม ขนาดเล็ก แล้วก็โรงพยาบาลหรือโรงแรมค่ะ โมเดล C ก็จะใช้ในเป็น plant สถานีใหญ่ๆ ก็ใช้ใน นิคมอุตสาหกรรม หรือจะเป็นอำเภอหรือจังหวัดก็ได้ค่ะ ซึ่งราคาสามารถติดต่อมา สอบถามได้ทางบริษัทค่ะ บริการหลังการขายนะคะก็คือเราจะมี ประกันให้ 2 ปี แล้วก็ มีการ PM ให้ 2 ครั้งนะคะ PM 6 เดือนค่ะ ต่อครั้ง หลังจากการขายเนี่ยเราก็จะมีการอบรม วิธีการใช้ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องมือให้ จากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเรานะคะ เราเริ่มทำตัวเครื่องตั้งแต่ตัวเป็นงานวิจัยจนถึง process ที่เป็น process สุดท้ายก็คือ test run นะคะ เรามีความมั่นใจ กับลูกค้าที่ใช้บริการของเรามาตลอดระยะเวลา 15 ปีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ตามที่ขึ้นไว้นะคะ สนใจมาดูตัวเครื่องก็ได้ที่บริษัท GM Automation แถวลาดกระบังค่ะ ขอบคุณค่ะ